น่ารักจังเลยกดไลค์ไปเลยแล้วกันโอเคครับเรากลับมาหน่อยแล้วกันนะครับ Steal a Brainrot Lost Brainrot นะครับไม่ได้เข้ามาเล่นนานเลยนะครับอัปเดตไปถึงไหนแล้วเนี่ยไม่รู้ละ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะก่อนอื่นเลยนะผมต้องไปดูใน shop ก่อนเพราะว่าเราเนี่ยจะได้รู้นะครับว่า rebirth เนี่ยเขาไปไกลถึงไหนแล้วปัจจุบันล่าสุดเนี่ย rebirth ของผมเนี่ยก็ไกลอยู่เห็นไหมทุกคนก็ใช้ย่อยนะครับมาซื้อสักหน่อยโอ้โหไม่ได้ใช้เลยปกติใช้แต่คำสั่ง ADMIN <laughs> คำสั่งสุดขี้โกงนั่นเอง โอเค อะไรอ๋อทำไมซื้อไม่ได้เมื่อกี้ อยู่ๆก็ตังค์ไม่มีเฉยเฮ้ย ดูเงินด้วยเนี่ยเงินมีตั้งโห 2,000 กว่าล้าน 200,000 ล้านได้มั้งนะครับโอ้แต่มันจะไม่พอได้ไง 500,000 บาทเอง <laughs> นี่แหละมันต้องซื้อให้หมดไอ้นี่ผมก็บอกแล้วไงว่าผมมีเงินเนี่ยรู้สึกว่าอันนี้ผมอันนี้มากเกินอ่ะอุปกรณ์มากเกินหรือว่าอะไรเนี่ยแต่มันซื้อไม่ได้เนี่ย Push fail you already นะครับ have an item อ๋อเรามีไอเทมแล้วอันไหนที่แบบ อ๋อโอเค ไม่ซื้อแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วซึ่งล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าเจนเดลเนี่ยครับได้ทำการเนี่ยโจมตีกับแซมมี่นะครับหรือว่าเจ้าของเกมนี้นั่นเองแน่นอนว่าผมก็เข้ามาแอบเล่นอยู่นะครับตอนสงครามเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าผมได้อะไรบ้างแต่ว่าไม่ใช่รหัสนี้นะแป๊บหนึ่งโอ้รหัสนี้ผมก็มี brainrot แบบ ทั้งบ้านนะทุกคนนะ brainrot เนี่ยทั้งบ้านเลยแล้วก็ข้างบนเนี่ย brainrot เหมือนกันนะครับ นี่คือตัวที่เก่งมากแล้วก็ secret เนี่ยอยู่อีกรหัสหนึ่งไปทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดู secret นะครับว่าตรงสงครามเนี่ยผมได้อะไรมาบ้างนะแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นกันต่อว่าจะไปไหนดีอ๋อลืมดูเลยนะครับว่า rebirth ไปไหนละปัจจุบันผม rebirth 9นะครับrebirth 9นะครับโอ้ก็ไม่ไกลแฮะ rebirth 14โอเคผมอาจจะเล่นได้แบบเขาเรียกว่าไม่นานก็น่าจะได้มั้งนะครับอีกแค่5 rebirth เอง
Girafa celeste.
เดี๋ยวอะไรกำลังจะเข้าอย่างนี้เลยครับยีอ๋อครับผม <laughs> มาปุ๊บก็มาเลย เอ้า ไอ้นี่ตัวเต็มครับตัวนี้เอาออกไปก่อนแล้วกันนะ ขอโทษด้วยนะเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมาหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวยีราฟต้องกดโอ้โห คือผมเล่นตั้งแต่สมัยก่อนสมัยที่กด E แล้วขายโธ่เกือบไม่ทันอ่ะ
Girafa celeste.
เกือบไปแล้วนะครับ brainrot ผม โอเคเจ้าตัวเปียโนเมื่อกี้ขอโทษนะแต่ว่า <laughs> ขอ brainrot มาเพิ่มแล้วกันนี่ มีแบบไฟอยู่อันนี้แบบลาวานะครับโอเคน่าจะเก่งกว่าเจ้าตัวธรรมดากำลังจะเข้ารหัสเลยเอ้ยไม่บอกหรอกรหัสอะไรโอเครหัสสำรองมาแล้วครับ เปิดให้หน่อยได้ไหมเปิดให้หน่อยได้ไหมโอเค2 1วิครับอันนี้อุปกรณ์อะไรบ้างนี่ผมไม่ค่อยเก่งเลยนะนี่เลยนี่คือตัวที่ผมได้มาล่าสุดเลยนะครับเป็นแบบ golden แล้วก็เห็นไหมทุกคนเขาเป็นลูกอมด้วยนะครับ <laughs> คือที่เก่งเนี่ยก็คือเป็นลูกอมด้วยนะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเตรียมช่องว่างนะครับให้ Secret ลงบ้านก่อนเลยเมื่อกี้รู้สึกว่านี่มีเจ้าตัวนี้ผมขออนุญาตเอาทิ้งนะ ขอโทษนะน้องนะโอเคเอาเจ้าตัว Secret ตัวใหม่ล่าสุดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาบอกกันว่าก็คือผมไม่ค่อยติดตามเกมนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้คอมเมนต์กันหน่อยนะแต่ว่าที่บอกว่านี่คือเจ้าเจนเดลคุณเจนเดลใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมานะครับทุกคนโหเรียกได้ว่าดวงดีมากหรือว่าเขาแจก
Dul dul dul.
ไม่รู้ครับเขาอาจจะแจกแต่ว่าถ้าผมเรียกได้ว่าถ้าเขาแจกเนี่ยผมก็ดวงดีนะเพราะว่าเป็น golden เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูนะครับว่าต่อวินาทีเนี่ยเท่าไหร่เรียบร้อยคุณเจนเดลแล้วกัน <laughs> เห็นลิงแบบนี้ก็คือคุณเจนเดลนั่นแหละวิหนึ่งเนี่ยเขาโอ้โห ทำเงินได้1,500,000ดูตัวนี้อันนี้คือ Brainrot God เลยนะ Brainrot God แบบ golden ด้วย 10,000 โอ้โห <laughs> Secret ตัวอะไรเนี่ยตายละตายละนี่เดี๋ยวแล้วก็อีกตัวครับอีกตัวครับครับผมครับ <laughs> ADMIN อันนี้คืออะไรเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลองมาสุ่มดูแป๊บนึงนะผมขออนุญาตดูรู้สึกว่ารหัสผมเนี่ยมี เดี๋ยวนะ secret ต่างๆอยู่รหัสอีกรหัสหนึ่งเหรอ จะมี secret เจ้าตัวเรียกได้ว่าเป็นตัวโรคนะครับทุกคนเป็นโรคเป็นดาวเสาร์อะ <laughs> วัวดาวเสาร์อะนี่ครับ secret ตัวต่างๆเนี่ยเขาวิละเท่าไหร่เอ่ยอันนี้ไม่รู้ครับแต่ว่า1 ล้านนี่คือเทพแล้วนะ โอเคอะงั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปเอา secret ทุกๆอย่างมาเนี่ยก็คือจากรหัสสำรองอีกรหัสหนึ่งนะจำได้แล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มตัว ADMIN กันก่อนดีกว่าทุกคนโอเคไปลองดูครับนี่คือ Lucky Box Lucky Box Admin โอเคเรามา Open กันครับ โอ้ไม่ใช่ของไม่มีเจนเดลเอ้าไม่ใช่ตัวอะไรเอ้า <laughs> เมื่อกี้ผมเห็น Secret นะ ออกมาเป็น mythic เลยทีนี้ <laughs> โถเอ้ยโอ้ lucky box อีกอันหนึ่งครับโอ้ไม่เอาแล้วไม่สุ่ม <laughs> ไม่สุ่มแล้ว mythic โอ้เห็นแล้วน่าจะมืดแป๊บนึงนะแล้วก็ rebirth อ๋อตอนนี้ผม rebirth ได้แล้วครับทุกคนผมคิดว่า rebirth ก่อนจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไป rebirth ขั้นต่อไปเนาะ secret ผมต้องหาเพิ่มนะคลิปนี้จะหาเพิ่มดีไหมเพราะว่ามีผมเห็นตรง Robux นะครับสามารถเติมได้นะ boost เนี่ยรู้สึกว่า boost ได้เยอะขึ้น แล้วก็นี่ครับมี secret ต่างๆนะทุกคนนะน่าเติมเหมือนกันนะครับ 2,000 Robux นะเอามีโอ้โหมี <laughs> เจ้าตัวถือเนี่ยโทรศัพท์อะทุกคนเนาะมาช่วยในการ rebirth อ่ะผมอยากจะไป rebirth แบบขั้นสูงๆนะตอนนี้ก็ rebirth 9ใช่ไหมผมจะไป rebirth 10งั้นเดี๋ยวผมต้อง rebirth ก่อนแต่ว่าถ้า rebirth เนี่ยตัวหายนะ งั้นเดี๋ยวผมต้องย้ายนะครับย้ายเจ้าตัวพวกนี้นะครับไปอยู่ในรหัสสำรองตัวนี้เก่งมากทุกคนดู คือแป๊บเดียวเนี่ยเงินมาแล้วนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมโยกไปรหัสสำรองให้หมดก่อนแล้วกันโอ้ยนี่นานนะไอ้นี่ <laughs> ขั้นตอนนี้แหละนาน โอ้นี่ให้ดูด้วยนี่มีก้ามปูด้วยนะครับแล้วก็มี Nyan Cat <laughs> มีแบบ Nyan Cat ด้วย โอเค ตัวสุดท้ายครับนี่คือ mythic นะครับติดลาวาด้วย เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้ก่อนแล้วกันเผื่ออนาคตเนี่ยก็แบบการติดลาวาอาจจะย้ายสถานะได้อะไรงี้นะครับก็เก็บเอาไว้ที่เหลือก็เหลือจำพวก brainrot เจ้ายีราฟนะครับกิราฟ้าเซเรทรีใช่ไหมมีอยู่3ตัว ต้องบอกลาหน่อยนะครับน้องๆก็บ๊ายบายนะ เจ้าปลาไม่อาบน้ำมดขึ้นเต็มไปหมดแล้วก็กินไอศครีมรายก่อนนะ เขาต้องใช้นี้ด้วยต้องใช้ยีราฟ ก็เสียสละ3ตัวเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องเก็บแล้วหาง่ายหาง่ายนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็เนี่ยเมื่อกี้ตอนเปิดคลิปก็มาแล้วนะตัวหนึ่ง <laughs> หาง่ายมากrebirth เนาะ rebirth เลยเนาะไป เย้ โอ้ อันต่อไปครับ1ล้านล้าน พี่ชายเฮ้ยวิหนึ่งผมทำได้1ล้านใช่ไหม1นาที60ล้านต้องใช้ถึง1ล้านวินาทีเลยเหรอเดี๋ยวนะ ฮะ1ล้านวินาทีเลยเหรอเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย rebirth ขั้นต่อไปเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ามีแค่ 864,000 วินะครับอันนี้คือต้องเปิด1วันเต็มๆเหรอเนี่ยโอ้โหจะไป rebirth ขั้นต่อไปผมว่านะผมต้องหา secret เพิ่มแล้วนะครับทุกคนมันไม่พอจริงแต่ว่าเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับมาลองเติมดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวลองอันนี้ดูเฮ้ยหรือว่าเล่นคลิปนี้เลยเนี่ย เผื่อที่ secret มานะครับ brainrot เนี่ยไม่ค่อยดีนะทุกคนเนี่ย brainrot ตัวที่เก่งที่สุดเนี่ยตัวนี้ก็ 200,000 นะต่อวิ200,000 ต่อวิมีตัวไหนอีกไม่มีแล้วครับมีแค่ตัวเมื่อกี้นะครับที่โอเคยังพอใช้ได้นะเจ้าทริปปี้ทรอปปี้ทริปป้าทริปปี้นี่ครับอะไรนะ <laughs> โอ้อ่านไม่เป็นนะครับเนี่ย200,000 ต่อวินะครับแล้วก็ Secret เอางี้เอางี้เอางี้เอา Secret หายไปไหนอ๋ออยู่อีกรหัสหนึ่งเมื่อกี้โยกไปแล้วเอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมจะโยกตัวที่โอ้ผมว่าไม่ใช่วันหนึ่งแล้วครับคือวันหนึ่งเนี่ยเราผลิตเงินได้เยอะขึ้นนี่ไงมี3ชั้นเลยโอ้อ้าว <laughs> ให้มาแค่นี้พี่อย่าให้เลยให้มาตั้งตัวหนึ่งนี่ครับโอเคเข้าใจแล้วนะถ้าล็อกล่ะ ล็อกอันนี้ด้วยโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะรวบรวมนะครับ ตัวทุกตัวที่ผมเก่งที่สุดแล้วกันนะทุกๆรหัสนะครับรู้สึกว่า Secret เนี่ยผมมีอยู่5ตัวนะครับก็อาจจะไม่ถึง1วันนะอาจจะใช้เวลา4ชั่วโมงในการทำ rebirth นะ เพราะว่า Secret เราก็มีเยอะเนาะต้องเก็บ Secret เยอะๆเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้าๆอ่ะเดี๋ยวนึงขออนุญาตไปรวบรวมตัวที่เก่งที่สุดในชีวิตของผมทั้งหมดให้เต็มบ้านเลยแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค see you ครับโอ้ และใช่ครับ รหัสนี้แหละนะครับ หาตั้งนานนะครับ วิละ300,000เองเหรอ โอ้ เดี๋ยว นะ
La vacca Saturno Saturnita.
นี่คือ secret ที่หาง่ายที่สุด โอ้สู้ตัวนี้ไม่ได้เลย เนี่ย คุณเจนเดลครับ โอ้โห วิละ1 ล้าน <laughs> อนาคตผมน่าจะหาได้โหดกว่านี้อีกใช่ไหมเนี่ย ก็คืออันนี้คือตัวหาง่าย300,000เอง อันนี้250,000เองไม่ติดโก
Los Tralaleritos.
ตาลาลา วิละ500,000นะครับตัวนี้ขาดตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับว่า บ้านเราเนี่ยคลั่งแค่ไหนนะครับตอนนี้
Coco Fanto Elefanto.
โอ้โหตัวนี้วิละแสนเลยนะ เกือบเท่าเจ้าตัว secret เลยนะครับ โอ้ เจ้าตัว Brainrot ก็เนี่ยก็ใช่ย่อย เนี่ย ทุกคนคือตัวนี้เนี่ยเห็นไหมวิละ200,000เนี่ยเท่า secret เลยนะ โอ้ Brainrot God เนี่ย วิละ300,000เนี่ยวิละ300,000กว่า เพราะอันนี้คือติด Nyan Cat กับ ลูกอมนะครับวิละ300,000เยอะกว่า secret อีกนะครับ Brainrot God บางตัวเนี่ยนะอ๋อเข้าใจแล้วอันนี้ดู270,000เอง secret ตัวนี้ไม่เก่งตัวนี้400,000ทุกคนดูติดบอทหลอดนะครับโอเคพอเข้าใจแล้วเนี่ยอันนี้ติดปู ยีราฟจากตัวแบบปกตินะติดปูปุ๊บแพงเลยโอเคเต็มบ้านเลยครับและใช่ครับนี่คือบ้าน Brainrot ของผมเองนะครับแป๊บเดียวนะครับ 1B และอ่ะลองเก็บดูสักรอบดูสิ ว่าจะนานไหม กว่าจะไป 1T ได้นะครับอันนี้คือ 7B นะครับ 1T เนี่ยก็คือ 1,000B นะครับอันนี้คือยังได้7บาท <laughs> เก็บให้ได้ 1,000 อ่ะ โอเคได้10บาทแล้ว ผมว่านะสักคืนเนี่ยทุกคนนะครับน่าจะได้ 1,000 ตอนนี้23บาทแล้วขนาดโอ้โห <laughs> ขนาดบ้านผมขนาดนี้แล้วนะแถมผมเติม game pass แบบคูณเงินด้วยมั้งนะทุกคนเนี่ยเติมแล้วโอ้โห ยังยากเลยครับอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามาหา secret เพิ่มกันดีกว่าบ้านเราจะได้เก่งขึ้นนะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ see you ครับผมบ๊ายบาย